เฮ้สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้มาเจอกันแบบนั่งคุยอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยก็คือ เรา สอบผ่านเขาเรียกว่าไง สอบติด สอบ Audition Audition สอบจะพูดไงวะ Audition ผ่าน
ผ่านการออดิชั่น
พูดไม่รู้เรื่อง ผ่านการ Audition ค่ะทุกคน สรุปแล้วสอบผ่านค่ะ ก็ไป Audition สอบร้องที่ Jmc Academy มานะคะ ก็เลือกเป็น Music Performance นะคะ เป็น Bachelor Degree นะคะ แล้วก็ผ่านแล้ว เย้ ดีใจไงนี่ก็คือเพิ่งเพิ่งรู้ผลเลยว่าผ่านก็เลย เออ ได้เวลาอัพทำคลิปดีกว่านะคะ ซึ่งก็ วันนี้คลิปเนี่ยที่จะมาพูดก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยแหละค่ะว่าไป Audition ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Audition ที่มหาลัยนี้เป็นยังไงนะคะ ที่ Jmc Academy นะคะ ก็ ตื่นเต้นถ้าถามว่าเป็นยังไงคือตื่นเต้นก่อนเลยนะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็ จะถามเราอยู่แล้วก่อน คือเราก็มีเมลที่เราติดต่อกับทางโรงเรียนนะคะ วัน Audition เราก็จะนัดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างทำอะไรยังไง หรือว่าเรา ต้องถ้าเราจะไม่ไป Audition สด สมมติถ้าใครอยู่ที่ไทยแล้วอยากจะสมัครนะ เขามี Audition เขาเรียกว่าไง เหมือน feel แบบออนไลน์ ไม่ใช่ออนไลน์สิ เป็นเหมือนส่งคลิปก็ได้นะคะ ว่าเราจะต้องพูดยังไงอัดร้องเพลง หรือว่าถ้าใครเล่นเครื่องก็ต้องเลือกเครื่องอะไรยังไงเล่นกี่ชิ้นอะไรยังไงนะคะ แต่สำหรับของอีว่าเราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เราก็เลยเลือกมา Audition สด ต่อหน้าเลยเป็น face to face แล้วก็ตื่นเต้นมากนะ วันที่ไป ก็ต้องบอกว่าเขาเหมือนแบบ เล่าความรู้สึกก่อนเนาะ คือเหมือนกับว่า teacher อาจารย์ที่เขาลงมานั่งดูเรา Audition นะคะ ก็เป็น คือต้องบอกก่อนว่า Jmc ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ อีฟเคยทำที่มา Open House มาแล้วรอบหนึ่งที่โรงเรียนนี้เนาะ คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ ก็อาจจะคุ้นหน้านะคะ เพราะว่าอีฟก็คือถ่ายเขาถ่ายอ่า teacher คนนี้ตอนที่เขากำลังพูดอธิบายในภาควิชาเขาอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาคือหัวหน้าภาคเลยนะ แล้วเขาก็ลงมานั่งดู <laughs> เราก็เลยตื่นเต้นแล้วเขาก็ นั่งดูอย่างตั้งใจมากๆด้วยแบบว่าละเอียดมาก มองหน้าจด พอแบบพอเวลาเขาจดทีนึงบางทีเราก็สติหลุดเหมือนกันอะมันแบบค่อนข้างใกล้กันมากด้วยค่ะเหมือนเรายืนร้องอย่างนี้แล้วเขาก็จะอยู่แบบห่างแค่เพียงเอื้อมมืออะ <laughs> โคตรใกล้อะมันไม่ใช่เป็น sub stage ใดๆเลยนะ แต่มันเป็นห้องเหมือน feel ห้องห้องซ้อมดนตรีเลยอะทุกคน แล้วก็ เอ่อพอดีเหมือนกับเขาอะบอกว่าอยู่อ่าเลือก vocal เป็นเป็นแบบ เขาเรียกไงคะ music musician ของเรา เหมือนกับว่าแต่ละคนเราสามารถ music performance เนี่ยเราเลือก เลือกโทเหมือนเลือกเอกการการร้องเขาอีว่าเลือกเอกการร้องไงเป็น vocal ก็ จำเป็นจะต้องร้องกับ backing track หรือมีนักดนตรีมาร้องด้วยกับเราเนาะเป็นแบบให้ไอ้แม่นักดนตรีมาร้องด้วย นักดนตรีมาเล่นให้มี musician หรือ you จะเล่นเองร้องเองอะไรก็ได้นะคะ เอาที่แบบมั่นใจอีฟก็เลยอ่ามีรุ่นน้อง เอาน้องบุ๊กมาเล่นให้ เพราะเราเล่นด้วยกันที่เมลเบิร์นอยู่แล้ว บุ๊กเขาก็เล่นคีย์บอร์ดให้อีฟใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าก็ตื่นเต้นทั้งอีฟและบุ๊กเลย <laughs> แล้วก็พากันตื่นเต้นมาก ก็ไปมันแบบว่า เออมันเราตื่นเต้นอะอันนี้พูดเรื่องจริงนะ มันแบบว่า คุมคุมการตื่นเต้นตั้งแต่เข้าไปแล้วอะมันรู้สึกเหมือนกับว่า ไหนจะแบบเขาพยายามคุยชวนคุยให้เรา relax แหละ เรารู้ตอนที่เราแบบก่อนจะร้องเขาก็มีถามว่า you จะ warm ก่อนไหม warm เสียงก่อนไหมเอาโอเคเขาก็แบบให้เวลาเราแบบสิบนาที warm เสียงก่อนก็กดคีย์บอร์ดแบบซ้อม warm warm เยอะๆ warm warm เยอะมากอ่ะพอโอเค are you ready พร้อมยังอะไรเงี้ยแล้วโอเคพร้อมแล้วค่ะพอเขาเข้ามาปุ๊บโอ้เขาก็ตั้งใจแบบตั้งใจดูมากนะคะ แล้วก็เหมือนมีเอ่ออีกคนหนึ่งที่เหมือนเป็นพี่อ่าเป็นฝั่งของทางมหาลัยอีกคนหนึ่งด้วยนะ นั่งดูสองคนนะ วันที่ Audition ก็คือทุกคนตั้งใจดูอย่างแบบดูอ่ะแบบดูจริงๆอ่ะ <laughs> อีฟร้องสองเพลงค่ะ เพลงแรกก็คือเลือก Saving All My Love Whitney Houston เนาะ
Together. Love give you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that just an old fantasy. I'm got to get ready, just a few minutes more.
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งร้อง One Night Only
You really don't have the time. I got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only. Let's not pretend to care.
เพลงนั้นคือพยายามเลือกสองเพลงนี้ที่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะ make sure กับมั่นใจทั้งกับเนื้อเพลงทั้งกับอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ย มันก็เลย เออเลือกเพลงนี้ เพราะว่าร้องมาทั้งชีวิตแล้วเพื่อนจะบอกอ๋อสองเพลงนี้เหรอเลือกสองเพลงเหรอโอเค ผ่านแล้วร้องทั้งชีวิตไม่ต้องตื่นเต้นนะอะไรเงี้ยแต่เอาจริงโหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจนแบบเมียแบบแอบ blank เนื้อจะแบบสติหลุดแล้วก็แบบเนื้อแบบวุบวูบไปเลยในช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่เราเราไม่ได้วูบแบบหายนะ เราใส่ดำน้ำไปแล้วเวลาเนื้อหลุดเราก็ดำน้ำไปเรื่อยอะ <laughs> เออประมาณนั้นนะคะ แต่ก็พยายามอีเป็นสายแบบถ้าทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดมันจะได้แบบไม่มานั่งเสียใจว่าเอ้ยเมื่อกี้แบบร้องไม่ถูกหรืออะไรเงี้ยคือโอเค ผ่านแล้วผ่านเลยก็พยายามคิดว่ามันก็ดีที่สุดแล้วล่ะมันก็โอเคแหละอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปรอลุ้นผลกันนะเพราะว่าหลังจากที่เราร้องเสร็จอะ feedback teacher ก็ชมแหละอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เขาก็อาจจะพูดชมเฉยๆก็ได้ไง แล้วก็กลับไปรอลุ้นอีเมลกันต่อนะคะว่า feedback กลับมาผลตอบรับเขาจะรับเราเข้าเรียนไหมอะไรเงี้ยเนาะซึ่ง ก็เย่วันนี้ก็เพิ่งรู้ผลค่ะ ก็เลยแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะ แล้วก็ รีบมาทำคลิป เพราะตอนแรกก็กะจะไม่ได้ทำคลิปแบบแยกมาของของ Audition อันนี้ แต่ว่าโอเคไหนๆก็ผ่านแล้ว <laughs> ก็มามาบอกความรู้สึกนะคะ แล้วก็มาแบบแจ้งทุกคนละกัน เพราะว่าก็รู้ว่ามีหลายคนแบบอยากรู้ผลตามไปด้วยว่าผ่านไหมอะไรเงี้ยอีไป Audition มาเป็นไงบ้าง ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าผ่านแล้วนะ ตื่นเต้นมากอะทุกคน ตอนนี้รู้ผลแล้วก็ยังเออตื่นเต้นนะ เพราะว่าพอถ้าเรารู้ผลของมหาลัยแล้วอะเราจะได้เตรียมทำเรื่องต่อนะคะ ก็จะมีใบ offer แล้วว่าเขามหาลัยเขารับเราเข้าเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันไม่ปกติถ้าถามว่าการ Audition มันตื่นเต้นอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะที่ไทยหรือที่ไหน และยิ่งที่เนี่ยเมืองนอกอีกเรื่องภาษาอีกอะไรเงี้ยเราก็กลัวแบบเดี๋ยวเขาคุยแล้วเราจะแบบ blank เราฟังยากไหมวะกลัวไม่รู้เรื่องกลัวอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกดีที่โอเคเรียนภาษามาเนี่ยจะห้าหกเดือนนะก็ เออดีขึ้นนะ <laughs> คุยรู้เรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคที่เลือกเรียน Music Performance ก็เพราะว่าจริงๆหลายคนชอบคิดว่าอีฟเรียนจบดนตรีมาเนาะแต่จริงๆเราไม่ได้จบดนตรีนะเราก็เป็นเรียนจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะไม่เคยเรียนดนตรีมาก่อน เออแล้วก็เลยรู้สึกว่า พอมาที่นี่เลือกเรียนดนตรีแล้วกันเอาที่แบบอยากเรียนก็เลยเลือก Music Performance ที่นี่ค่ะที่เลือก Jmc Academy นะคะเพราะว่าที่ Jmc Academy ต้องบอกก่อนว่าอีมีรุ่นพี่แล้วก็มีเพื่อนๆที่เรียนจบที่นี่เนาะแล้วก็ ค่อนข้างแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่ดีที่นี่เรียนสนุกที่นี่แบบมีบุคลากรอาจารย์ที่ สุดยอดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นมหาลัยเป็น ที่แรกเลยเป็น Academy แรกที่อีฟมองไว้แล้วแบบเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของอีฟอยู่แล้วแล้วก็ บวกกับว่าอ่ะถ้าใครรู้อย่างน้องเอิร์ธนักร้องเนาะน้องเอิร์ธก็เรียนที่นี่นะคะอืมเห็นรู้สึกว่าจะเป็น songwriter เป็น diploma ที่นี่ที่นี่เขาจะมีหลักสูตร diploma bachelor นะคะแล้วก็ master degree ปโทนะคะแต่ว่าอย่างส่วนตัวพอเราไม่ได้เรียนดนตรีมาก่อนนี่ก็อยากแบบ ไม่อยากเรียนแค่ dip อะ dip มันก็ระยะสั้นไปใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าอยากอยู่นานๆด้วยนะคะก็เลยเลือกเรียนปอตรีไปเลยอีกสักใบหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ก่อนที่จะ เอ่อเรียน มหาลัยได้ที่นี่เขาก็จะเอา ไอ เอล หก นะคะดังนั้นภาษาก็ต้องแข่งก่อนตอนนี้ก็เลย เรียนภาษาเพิ่มอยู่ อ่าตอนนี้ก็ต้องเรียนภาษาอีกหกเดือนซึ่งโรงเรียนนี้ค่ะ Jmc Academy เขาก็จะมีตัวเลือกของโรงเรียนภาษาหลายๆโรงเรียนเนาะที่แบบว่าคุณสามารถเรียนโรงเรียนภาษานั้นแล้วก็ pathway ไปเข้ามหาลัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องสอบ ไอ เอล แล้วก็ตอนนี้โรงเรียนที่อีฟเรียนภาษาอยู่อ่ะมัน มัน partner กันดังนั้นมันก็จะมีโปรแกรม pathway อันนี้ที่เราเรียนตามหลักสูตรภาษาเขาอะให้ถึง ไอ โฟร์ อะไรเงี้ยเราก็จะ pathway ไปได้ซึ่งตอนนี้อีฟอยู่ ไอ วัน แล้วค่ะก็กำลังใกล้ๆค่อยๆไปนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยดู Open House อีฟเคยพาไปที่ โรงเรียนเขามาแล้วรอบหนึ่งเนาะอ่า ก็มีแบบเห็นไหมทุกคนเห็นแบบเครื่องไม้เครื่องมือหรือแบบ สถานที่โรงเรียนเขามันน่าเรียนมากใช่ไหมคะ นั่นแหละมันก็เป็นแบบสิ่งหนึ่งที่ทำให้อีฟตัดสินใจว่าอยากเรียนที่นี่อ่ะเรารู้สึกว่าแบบ มันดูล้ำสมัยมันดูแบบว่า มันดูเหมาะกับ general นี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีฟก็ชอบแบบ เวลาเข้าไปในเว็บไซต์ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Jmc Academy ได้นะคะ เรารู้สึกว่าแบบ คำโปรยของโรงเรียนหรือแบบอะไรเงี้ยมันดูแบบน่าเรียนอะเออแล้วก็ตาม Instagram ของโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะอัปเดตตลอดอย่างแบบ Music Performance สาขาอีฟอะก็เห็นแบบได้โชว์ได้ร้องกันทุกวันเลยแบบไม่ใช่มันแบบเขาเรียกไงอะมี stage แบบได้โชว์อะเรารู้สึกว่าเออ performance มัน มันต้องเป็นแบบเนี้ยเราอยากเรียนอะไรแบบที่มันแบบเป็นปฏิบัติอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ที่นี่ก็เลยตอบโจทย์อีฟเนาะแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ ดนตรีนะมันเป็นอะไรที่แบบมีครอบคลุมหมดเลยนะคะสายแอนิเมชันสายเกม เอ่อ acting sound design ทุกอย่างก็คือเอามี manage ด้วยนะแบบเผื่อใครแบบ business music อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีที่นี่เหมือนกันนะคะเออแล้วก็ที่นี่ส่วนมากคนก็จะมาเรียนแบบพวก songwriter ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบ diploma บางตัวที่แบบว่ามีมีแยกสอนอะก็ลองเข้าไปเช็คในในเว็บไซต์ของ Jmc Academy ได้นะคะก็รู้สึก happy รู้สึกดีใจที่มันเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างเนาะทั้งในเรื่องของแบบโอเคเรียนภาษาทั้งในเรื่องแบบสอบเข้า Audition วัน Audition ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออเป้าหมายที่เราตั้งใจมัน สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นไปตามขั้นเรื่อยๆมันเหมือนมีอะไรให้เรา challenge ตัวเองไปเรื่อยๆใหม่ๆเรื่อยๆมันก็ท้าทายดีนะคะทุกคน หลังจากนั้นตอนนี้สอบเข้าได้แล้วหลังจากนั้นก็ไปลุ้นกันอีกทีตอนเรียนแล้วว่า เรียนให้จบ <laughs> เป็น goal ใหม่เป้าหมายต่อไปก็คือเรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออมีจริงๆก็ตั้งใจขอทุนอันนี้เป็น เดี๋ยวมาอัปเดตทีนึงนะคะจริงๆทุกคน มันต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆแหละเราจะได้มีอะไรท้าทายในชีวิตเพิ่มมากขึ้นเนาะมันเป็นสิ่งที่คนเรามันมีความฝันแล้วก็อยากทำให้มันสำเร็จใช่ไหมระหว่างทางอ่ะเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้เราไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่า เออมัน มันไม่ใช่โชคช่วยมันไม่ใช่ แต่ทุกอย่างมันเป็นเพราะเราอ่ะเราเราพยายามแล้วเราก็มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะตัวเราเองเราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจมากๆเนาะอีฟรู้ว่าที่มาจุดนี้ได้ก็เพราะ โอเค เหมือนเราก็เชื่อในเชื่อมั่นในตัวเองด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า เราทำได้เราจะต้องทำได้มันเป็น เราก้าวก้าวข้ามความกลัวที่จริงๆแล้วเราก็กลัวมากๆเรามีเสียงในหัวทุกคน อีว่าก็มีเหมือนกันเสียงในหัวที่แบบทำได้ปะวะมีความไม่มั่นใจในตัวเองแต่เรารู้สึกว่าเรากำลังค่อยๆทลายกำแพงนั้นนะคะแล้วเราก็ มาถึงจุดวันนี้ได้เราก็รู้สึกเราก็ภูมิใจในตัวเอง มันเป็นก้าวแรกสำหรับเราที่นี่มากๆแล้วก็ขอฝากติดตาม continue chapter ต่อไปว่า มันจะเป็นไปได้อย่างที่เราตั้งใจไหมนะคะแล้วก็ ถามว่าเราก็คาดหวังแหละเราทุกคนมันต้องพอมีเป้าหมายเราก็ต้องคาดหวังว่าเราต้องทำให้สำเร็จใช่ไหมแต่โอเคถ้ามัน ก็มีอีมี่จะเป็นคนชอบแบบเผื่อใจไว้เหมือนกันตลอดว่าถ้ามันแบบไม่ success ตามที่เราหวังก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วขอให้เราได้ตั้งใจทำให้เต็มที่ก่อน พยายามก่อน อย่าเพิ่งแบบ คิดไปเองก่อนว่าไม่ได้เงี้ยทุกอย่างต้องลองก่อน จะไม่บอกตัวเองก่อนว่าไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่จะพยายามไปทำ ไปทำดูก่อน แล้วก็ ค่อยมาแบบอ๋อโอเคมันไม่ได้จริงๆว่ะอะไรเงี้ยนะคะ เป็นอย่างนั้นกับทุกอย่างจะเลยเป็นคนดื้อ <laughs> ก็ถ้าอยู่บ้านแม่ก็ชอบบอกว่าแบบหลายอย่างเราก็จะคิด ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ แล้วก็จะรู้สึกว่า เราเป็นคนดื้อ แต่แม่ก็จะ งั้นวันนี้ก็โทรไปบอกแม่แล้ว แม่ก็เออภูมิใจแม่แม่ดีใจมากที่แบบสอบผ่านอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งความดีใจอีกหนึ่งความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเรา ได้ทำให้ที่บ้านเห็นด้วย เพราะรู้สึกว่าอีมาก้าวตรงเนี้ยจุดเนี้ยก็ มาเองทุกอย่าง ทำไมต้องเสียงสั่นด้วย <laughs> เรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เรา พอเราอายุต้องพูดว่าหลาย ๆ คนอะ ชอบแบบรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วอะจะยังมาเมืองนอกทำไมมาเรียนเมืองนอกทำไม หรือแบบ อยู่ไทยก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ฟังคนอื่นอะเราเราเชื่อตัวเองว่าเรายังอยากทำอย่างที่เราอยากทำอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ แล้วก็ มาทำอย่างที่อยากทำจริง ๆ วันนี้มันก็ มันก็เราไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีแล้วแล้วแล้วปลายทางมันจะเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าระหว่างทางทำสิ่งที่เราเลือกให้ดีที่สุด แล้วมีความสุขกับมันให้มากที่สุด อันนี้คือ มันจะเป็นกำไรในชีวิตเนาะเกิดมาทั้งทีนะคะ ทุกคนอยากทำอะไรทำชีวิตเราเนาะ เออวันนี้ก็เลยมาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันค่ะไงก็ฝากติดตามต่อ ไปใน chapter หน้าเรื่อยๆแล้วกันนะคะ จะพยายามมาอัปเดตว่ามี อะไรเปลี่ยนแปลงยังไงที่นี่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปจะมาอัปเดตเรื่อยๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ